สวัสดีปีใหม่ ให้ตัวเองก่อน ให้ตัวเองก่อน
ร่ำ
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองใช้มาเทมา
งามบอก
เอาหมดแล้วค่ะมา สวัสดีปีใหม
สวัสดีปีใหม่จ้า
่
สวัสดีปีใหม่คร
ขอให้มีความสุขเด้อัพี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคนุ
บขอให้มีความส ขทุกผู้ทุกคน
ร่ำรวยทุกคนทุกคน เล็กเก้น อยู่เอาไปขายไม่รู้หมดหรือยังเล็กโอ้พี่ก็บอกช้าไป
โอ้ย เนี่ยของพี่เนี่ย ปีนี้ใส่ได้ ปีหน้าไม่รู้จะใส่ได้ป่ะ <laughs> ปีนี้ยัดเลยนะเนี่ย
ของพี่ลายเดียวกับไอ้ เนาะแต่ของพี่แก้วสวยแต่เนี่ยมันเหมาะกับสงกรานต์จริงๆเลยนะ ของเราเนี่ย
นานแล้วนะไม่ได้อัดคลิปในร้านเนี่ย
งาน ผู้ใดคนกลางคืองามแท้
โอ้ยขี้เดียดพี่กลับไปชัวไป ไปแล้วค่ะ เล่นๆนะคะเล่นๆนะคัะไม่ถือสาเนาะโอ
สวัสดีคร บ
แมนแมน
เค โชคดีปีใหม่ทุกคนจ้า
สิได้บ่เกลียว
อีกคนนึงทำงาน
เล็ก